ครับสวัสดีครับทีมงานอีสานนาโดยลุงสันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยววันนี้มาแกงป่าเห็ดแกงป่านะครับอึ่ง ก็
ว่าตัวใหญ่แล้ว
ใส่กบด้วยมีกบด้วยตัวหนึ่งนะครับ
ตัวใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับจากนั้นเราก็ใส่ ต้มน้ำก่อนนะครับพี่น้องต้มน้ำก่อนใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมเทียมต้มน้ำให้เดือดนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่มะขามไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่พริก อันนี้ผมใส่พริกเม็ดกับพริกเม็ดดิบกับสุกนะพี่น้องนะเพราะว่าไม่มีแล้วใส่ใบมะกรูดไปหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเดี๋ยวน้องกันจะเอาไปเดี๋ยวผมจะใส่ผัก ล้างไว้แล้วใส่กะเพราด้วยเดี๋ยว ผักไปใส่กัน แกงป่าอีสานกินใส่กบใส่เขียดพี่น้อง โอเคครับไม่ต้องทำอะไรพี่น้อง ปิดฝาไว้ก่อน รอมันเดือด ฝาหม้อกับคนละฝานะพี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาเขียวใส่สักหน่อยครับพี่น้องเอาเขียวใส่หน่อยเพราะเขียวถูกง่ายแต่ที่ใส่แล้วคืออึ่งกับกบอึ่งกบมันค่อนข้างจะหนาใส่ยาก ลักษณะก็สุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอเขียดสุกแล้วก็จะปรุง ครับเมื่อเวลาได้เวลาประมาณพี่น้องนะน่าจะโอเคแล้วแหละ ลุงสันก็เช็คดูแล้วน่าจะโอเค ใส่รสดีไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็พอประมาณ รสชาติใครรสชาติมันเนาะ ครัวก็สะอาดสะอาดพี่น้องเอ้ยเนี่ยผู้อีสานเอง ก็ไปหน่อยหนึ่ง นี่ออก อีสานกินชูรสหลายพี่น้อง อีสานถ้าขาดชูรสนี่ไม่อร่อย ปลาไปหน่อย เป็นไงรสชาติมัน สุด ยอดเลยพี่น้อง รสชาติมันจะเป็นยังไงมันก็อร่อยเลยพี่น้อง ชาติออกเบาไปหน่อย ครับประมาณนั้นพี่น้องเดี๋ยว ลอยปัดมุให้เครื่องเทศออกนิดนึง ครับเป็นกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตำลึงสดๆลงไปเลย นะ ใส่ตำลึงไปแล้วก็ปิดไฟเลยเป็นไอ้คนนิดนึงนะครับไม่ต้องต้มนานเพราะว่า แค่สลด แกงป่าบ้านเราพี่น้องสมุนไพรเพียบเลย คือจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นบ้านผมต้องมีน้ำเยอะหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่นี่เขากินน้ำค่อนข้างจะน้อยแล้วก็ ชอบจิ้มพี่น้องเขาชอบจิ้ม จะมีอึ่งมีเขียดมีกบพี่น้องในเนี่ย มีมะเขือมี มันก็ไข่แกงออกมาพี่น้อง เนาะ แต่เดี๋ยวผมจะใส่กะเพราลงไปพี่น้องกะเพรา เห็ดเพาะก็มีพี่น้องเห็ดเพาะก็ใส่ หลายอย่างเลย เดี๋ยวใส่กะเพราไปสุดยอดเลย โอ้เยี่ยมมันมีรสชาติมีทั้งผักเองครับผักบัวผักอะไรเหลือผักลึงสุดยอดเลย เดี๋ยว เพราใส่กะเพราใส่ กะเพราพี่น้อง เพราใส่ทั้งก้านเลยพี่น้องเพื่อความหอม ก้านเลย นี่แหละโอ้เราใส่สารปิดไฟเลย ปิดไฟเลย ก้าน โอ้ จิ้มกับเอ ชอบกินข้าวเหนียวนะโอ้โหพี่น้องเอ้ย ใหญ่ แล้วกบซับพี่น้องแล้วกบหั่นเป็นชิ้นๆอู้ไข่แตก ไข่อึ่งแตก ชิมอีกรอบนึง โอ้พี่น้องสุดยอดเลย ชัดมาทางร้อนแรงหน่อย โอเคนะครับเสร็จแล้วครับ แกงป่ารวมมิตรใส่อึ่งกบเขียด ผักบวบ ผักแล้วแต่เราจะใส่พี่น้องแล้วแต่เราจะชอบนะพี่น้องเนาะ ว่าอย่างลูกอีสานเนี่ยอย่างลูกอีสานบ้านนาแถวๆเนี้ยเขากินแบบนี้แต่บ้านผมจะมีน้ำเยอะหน่อยเยอะหน่อยซดน้ำ แต่นี่เขาจะ ไม่ค่อยใส่น้ำเขาจะชอบจิ้มข้าวเหนียวพี่น้องโอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม ทีมงานลูกอีสานบ้านนาและลุงสันด้วยพี่น้องอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับแกงป่ารวมมิตรใส่อึ่งใส่กบใส่เขียดใส่ เห็ดเผาะใส่ ผักบวบใส่บักเขือใส่ผักตำลึงโอ้หลายอย่างเลยพี่น้องบอกว่าถูกแล้วแต่พี่น้องจะชอบแล้วกันนะครับอาหารอีสานเราที่จะ ใส่แล้วมันอร่อยใส่ไปเลยพี่น้องโอเคนะครับสวัสดีครับ